สวัสดีครับ จัดส่งทั่วไทยวันนี้นะครับ ไปทั้งหมด สิบ จังหวัด เชียงราย พะเยา ขอนแก่น สกลนคร ประจวบคีรีขันธ์ กรุงเทพ กาญจนบุรี เพชรบูรณ์ ลพบุรี และลำพูน กับ หก สายพันธุ์ หนึ่ง ไก่ไข่โรสแลนด์เรด สอง ไก่ไข่บาร์พีมัดร็อก สาม ไก่ไข่เล็กฮอน สี่ ไก่ไข่ออสตรอปสีดำ และไก่ดำเคยูภูพาน และสุดท้ายไก่โปแลนด์ มาดูสายพันธุ์แรกกันนะครับ โดยสายพันธุ์แรกนะครับก็จะเป็นไก่โปแลนด์นะฮะ โดยสายพันธุ์นี้นะครับมีลักษณะเด่นอยู่ที่ว่าหัวมีลักษณะเป็นจุกนะครับผม และที่สำคัญมีขนอยู่สองแบบนะฮะ ขนเรียบและขนย้อนกลับ นี่เป็นไงฮะ โดยชุดนี้นะครับก็จะมีขนเรียบและขนย้อนกลับไปด้วยกันนะฮะ นี่มีทั้งหมดขนจะมีสองแบบนะครับ สีขาวกับสีกระขาวดำ เราจะมีตัวดำแล้วก็หัวสีกระนะฮะ นี่อันนี้เป็นขนกระขนเรียบนะครับ นะตัวนี้ก็เป็นขนกระขนเรียบเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นขนเรียบสีขาวนะฮะ ว้าว แล้วตัวนี้จะเป็นขนย้อนกลับนะครับ ตัวดำแต่หัวสีกระขาวดำนะฮะ เป็นไงครับผม โอ้โห น่ารักมากๆเลยนะครับ นี่ก็ไปทั่วประเทศเลยนะครับผม เรามาดูอีกกล่องหนึ่งนะครับ จะเป็นไก่ไข่นะครับ โดยไก่ไข่สายพันธุ์นี้นะครับ ก็จะเป็นไก่ไข่ที่มีขนลายขาวดำนะฮะ นี่เป็นไงฮะ โดยกล่องนี้นะครับ ก็จะมีอยู่สองชุดด้วยกันครับ ในนี้เป็นกล่องของชุดของตัวเมียล้วนนะฮะ ไก่บาพีมัดร้อนนะครับ มีลักษณะเด่นก็คือเขาปรับตัวได้เก่งนะฮะ แล้วก็สามารถเลี้ยงได้ทั่วประเทศเลยนะครับ นี่ที่สำคัญไข่ดกเลยนะฮะ โดยขนของเขาเนี่ยจะเป็นขนลายแล้วก็มีสลับดำนะฮะ ขาวดำสลับกันนะครับผม นี่เป็นไงฮะ โดยเรานะครับจะลองวัสดุรองพื้นแบบนี้เลยนะครับผม โดยรุ่นนี้จะเป็นรุ่นของแม่พันธุ์นะครับ อ่า รุ่นนี้ก็ใกล้ไข่แล้วนะครับ เป็นไงฮะ สวยไหมครับผม โดยดูไกลๆก็จะมีลักษณะเป็น อ่า โดดเด่นเลยครับ โดยอีกกล่องนึงนะครับ ก็จะเป็นกล่องของตัวผู้นะครับ อืม เราก็ใส่ตัวผู้สองตัวนะครับ ตัวเมียสองตัวเช่นเดียวกันนะฮะ ตัวผู้ก็จะตัวใหญ่ สังเกตนะครับ ตัวเมียนะครับจะเป็นขนลายขาวดำมีลักษณะที่สีทึบกว่านะครับ ส่วนตัวผู้นะครับจะเป็นลายขาวดำที่มีออกโทนสว่างนะครับ แล้วก็ลำตัวก็จะใหญ่นะครับ นี่ดูลักษณะของตัวผู้นะฮะ ขนก็สว่างแบบนี้เลยนะครับ ตัวเมียก็จะทึบแบบนี้นะฮะ นี่ ตัวผู้นะครับ โอ้โห อย่างเท่เลยนะครับผม เป็นไงครับ การเลี้ยงไก่ไข่นะครับ ไม่ยากนะครับผม รุ่นนี้นะฮะ ก็สามารถที่จะปรับตัวได้แล้วนะครับ แล้วก็สามารถ อ่า ให้ผลผลิตนะครับผม มาดูอีกกล่องหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นกล่องของตัวผู้กับตัวเมียนะครับ อันนี้เป็นแบบหนึ่งคู่นะฮะ นี่เป็นไงฮะ สวยหล่อเลยนะครับผม นี่ โดยสังเกตครับ เราจะมีแตงกวาใส่ไว้ในระหว่างการเดินทางนะครับ น้องไก่ก็จะจิกกินนะครับ ก็จะเป็นการทดแทนอาหารแล้วก็น้ำด้วยนะฮะ แล้วก็ลดของการเครียดนะครับผม อ่า อันนี้ก็การันตีได้เลยว่าส่งถึง ลูกค้าแน่นอนนะฮะ อันนี้เป็นตัวเมียนะครับ อันนี้เป็นตัวผู้นะฮะ โอ้โห เหมาะสมสวยหล่อทั้งคู่เลยนะฮะ ไก่บาร์พีมัดร้อนนะครับ จะเป็นไก่ไข่สายพันธุ์ต่างประเทศนะครับ โดยมีต้นกำเนิดมาจากอเมริกานะครับ โดยลักษณะของสายพันธุ์ของเขาเนี่ยจะเป็นลักษณะของไก่กึ่งไข่กึ่งเนื้อนะฮะ ให้ไข่ดกมีสีรสในโดดเด่นนะครับ โดยกล่องหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นไก่ไข่อีกสายพันธุ์หนึ่งที่มีลักษณะขนสีดำล้วนนะครับ หรือเรียกว่าไก่ไข่ออสตรอลอปสีดำนะครับ นี่เป็นไงฮะ ออสตรอลอปสีดำนะครับ ก็จะเป็น อ่า ไก่ไข่มาจากออสเตรเลียนะฮะ แล้วก็เป็นสายพันธุ์ที่คิดว่าไข่ดกที่สุดมีการเก็บสถิติว่าสายพันธุ์เนี้ย มี ให้ไข่ต่อปีสูงกว่าสายพันธุ์อื่นๆนะครับ นี่ ดูความดำของเขานะครับ โอ้โห เป็นไก่สาวนะครับ สวยมากๆเลยครับ จะเป็นลักษณะขนดำเงานะฮะ แล้วก็มีรูปร่างอ้วนกลม นะครับ นิสัยไม่ดุร้ายนะฮะ แล้วก็ให้ไข่ดกมากๆเลยนะครับ เลี้ยงง่าย แล้วก็ดูสวยงามด้วยนะฮะ ดูอีกกล่องหนึ่งนะครับผมก็จะเป็นตัวผู้นะครับ อันนี้ลูกค้าซื้อตัวผู้ไปหนึ่งตัวนะครับ เพื่อจะเป็นพ่อพันธุ์หลักในการผสมไก่ไข่ออสตรอลอปนะครับ นี่รุ่นนี้น่าจะประมาณสี่เดือนนะครับ ยังฟองยังไม่เต็มนะครับผม เทียบกับ อ่า รุ่นนี้ก็ถ้าเทียบกับคนเราก็อายุประมาณสัก อ่า สิบหก สิบเจ็ด ปีนะครับ นี่ ยังไม่เจริญวัยเต็มที่นะครับ ยังเป็นบ่าวหล่อนะฮะ สายพันธุ์นี้นะครับก็ อ่า เป็นสายพันธุ์ที่น่าเลี้ยงนะฮะ แล้วก็เป็นสายพันธุ์ที่ฮอตฮิตที่คนตามหากันนะครับ เรามาดูอีกกล่องนึงนะครับ ก็เป็น สองสายพันธุ์นะครับ ก็คือไก่ไข่โรสอันเรนนะครับ อันนี้จะมีลักษณะ ขนสีน้ำตาลแดงครับ จะมีตัวผู้กับตัวเมียนะครับผม นี่ อันนี้จะเป็นรุ่นโตนะครับ รุ่นประมาณ สาม เดือน สี่ เดือนนะครับ แล้วก็จะมีไก่โปแลนด์ขนสีขาว ขนแบบขนเรียบนะครับ ไปด้วยนะฮะ นี่ อันนี้คือตัวเมียนะครับ สายพันธุ์ไก่ไข่โรดไอแลนด์เรดเนี่ย อันนี้จะเป็นโปแลนด์นะครับ นี่ก็ไข่ดกมากๆเลยนะครับผม สายพันธุ์โรดไอแลนด์เรดนะครับ จะเป็นมีต้นกำเนิดมาจากอเมริกานะครับ เป็นไข่กึ่งไข่กึ่งเนื้อเช่นเดียวกันนะครับ ให้ไข่ดกฟองใหญ่ แล้วก็นิสัยของเขาเนี่ยจะมีลักษณะเป็นเชื่องแล้วก็เป็นมิตรด้วยนะฮะ มาดูสายพันธุ์รุ่นเล็กนะครับ จะเป็นไก่ไข่โรดไอแลนด์เรดนะครับ นี่ก็จะมีหลายตัวเลยนะฮะ โดยรุ่นเล็กนะครับ ก็สามารถใส่ได้จำนวนเยอะนะครับ ประมาณ สิบสองถึงสิบห้า ตัวเลยนะครับ นี่ เราก็จะคัดแยกตามลูกค้านะครับผม บางคนก็จะเอาตัวเมียทั้งหมดเลย บางคนก็เอาตัวผู้ด้วยกับตัวเมียด้วยนะครับ นี่มีทั้งตัวผู้กับตัวเมียนะครับ ในอัตราส่วนตามที่ลูกค้าต้องการนะครับ หรือจะเป็นเซตหรือเป็นตัว อันนี้ก็แล้วแต่ที่ความต้องการเลยนะครับ นี่ก็สามารถสอบถามได้นะครับ รุ่นนี้นะครับก็ต้องไปเลี้ยงต่อนะครับ แล้วก็ เน้นการจัดการให้น้ำให้อาหารต้องสะอาดนะครับ แล้วก็หมั่นสังเกตน้องไก่เป็นประจำนะฮะ มาดูอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ไก่ไข่สองสายพันธุ์นะครับ อันนี้จะเป็นตัวผู้นะครับ ตัวผู้บาพีมัดร็อกกับตัวผู้ไก่ไข่เล็กฮอนนะครับ โดยไก่ไข่เล็กฮอนเนี่ยก็จะเป็นขนสีขาวนะครับ แล้วก็ให้ไข่ฟองสีขาว โดยมีต้นกำเนิดมาจากประเทศอิตาลีนะครับ ส่วนลายขาวดำก็ต้นกำเนิดมาจากอเมริกานะครับผม นี่ ต่างกันนะครับ ลักษณะของสีนะครับ นี่ยังฟอร์มยังไม่เต็มนะครับผม ไงครับ น่ารักมากๆเลยนะครับผม นี่ส่งทั่วประเทศนะครับผมก็สามารถสอบถามได้นะครับ แล้วมาอีกกล่องนึงนะครับ ก็จะเป็นไก่ไข่โรสแลนเดย์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสองคู่นะครับ ผู้สองเมียสองนะครับ นี่จะเป็นรุ่นมาโตนิดนึงนะครับผม นี่ อันนี้ก็สามารถมาสอบถามได้ ในส่วนตัวนะครับว่าไก่ไข่โรสแลนเดย์เนี่ยเป็นไก่ที่น่าเลี้ยง นะครับ แตกต่างจากไก่ไฮบริดนะครับ ไฮบริดเนี่ยจะเป็นไก่ลูกผสมที่มีการผสมระหว่างโรสไฮเรดโรสแลนเดย์นะครับ แล้วก็สายพันธุ์อื่นนะครับ แล้วก็จะมีขนสีขาวแซมนะครับ ส่วนสายพันธุ์แท้เนี่ยก็จะเป็นตัวจะสวยกว่านะครับ แล้วก็การให้ไข่แล้วก็การปรับตัวจะได้ดีกว่านะครับ แล้วก็สามารถขยายพันธุ์ได้ตลอดเลยนะครับ นี่ครับ สวยมากๆเลยนะครับผม อันนี้ยังฟอร์มไม่เต็มนะครับ เป็นรุ่นอ่า โตนะครับทีหนึ่ง อันนี้จะเป็นไก่ดำเคยูภูพา อันนี้น่าจะเป็นชุดสุดท้ายแล้วนะครับ นี่ โดยลูกค้านะครับก็เลือกที่จะไปเลี้ยงนะครับ โดยสายพันธุ์นี้น่าเลี้ยงมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเป็นไก่ดำแต่มีขนสีขาวนะครับ ซึ่งตัดกับผิวของเนื้อนะฮะที่มีความดำนะครับผม สายพันธุ์นี้เลี้ยงง่ายโตไวนะครับ ดูลักษณะของตัวเมียนะครับ สวยไหมครับ เลี้ยงไม่ยากนะครับ สายพันธุ์นี้นะฮะ เป็นไก่ดำที่มีสารต้านอนุมูลอิสระนะครับ ลดการโรคหัวใจนะครับ เป็นลดการเกิดโรคมะเร็งนะครับผม แล้วก็มีคุณประโยชน์ แล้วไข่ของเขาเนี่ย เวลา ให้ไข่มาเราก็สามารถไปทานได้ และมีคุณค่าทางโภชนาการมากกว่าไข่ทั่วไป สอง เท่านะครับ ในกล่องนะครับจะเป็นไก่ไข่ที่มีขนสีขาวนะครับ หรือเรียกว่าไก่ไข่เล็กฮอนนะ สายพันธุ์นี้ต้นกำเนิดมาจากประเทศอิตาลีนะครับ ลักษณะเด่นก็คือขนสีขาวและให้ไข่ฟองสีขาว เป็นสายพันธุ์เดียวนะครับ ที่ให้ไข่สีขาวล้วนนะฮะ ตามลักษณะของขนของสีเลยนะครับผม ปากแข้งนะครับจะมีลักษณะของเป็นสีเหลืองนะครับ นี่นี่ลักษณะของตัวผู้นะครับ ด้วยงอนเหนียงสีแดงนะครับ นี่เป็นไงฮะ อันนี้คือตัวเมียนะครับผม ส่วนข้างล่างสุดก็เป็นตัวเมียนะครับ ผู้หนึ่ง ผู้สองเมียหนึ่งนะครับ อ๋อ ผู้ผิด ผู้หนึ่งเมียสองนะครับ นี่เป็นไงฮะ น่ารักมากๆเลยนะครับ ดูอีกกล่องหนึ่งก็จะเป็นไก่ไข่รสแลนเลสเช่นเดียวกัน อันนี้จะเป็นตัวผู้หนึ่งตัวต่อตัวเมียสองตัวนะครับ เหมือนเลกฮอนเมื่อกี้เลยนะฮะ นี่ก็จะเป็นรุ่นโตนะครับ รุ่นนี้ต้องไปเลี้ยงต่ออีก หนึ่งถึงสอง เดือนนะครับ ก็จะเริ่มให้ไข่นะครับ สายพันธุ์รสแลนเลสเนี่ยน่าเลี้ยงนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเราสามารถจับได้แล้วไข่ของฟองใหญ่ด้วยนะครับ สามารถไปผสมไก่เนื้อก็ได้นะครับ เป็นไก่ลูกผสมสามสายก็ได้นะฮะ นี่หรือขยายพันธุ์เป็นไก่ไข่สายพันธุ์แท้นะครับ แล้วก็เลี้ยงตลอดอายุการนะ ให้ไข่เลยนะครับ สามารถขยายพันธุ์ได้นะครับ โดยไข่เนี่ยเขาสามารถเอาไปฟักในตู้ฟักหรือฝากแม่ไก่ชนที่บ้านได้นะครับ เป็นไงครับ นี่แล้วก็ส่งแบบนี้เลยนะครับ นี่เรามาดูกล่องสุดท้ายกันนะ จะเป็นไก่ไข่บาพีมัดล็อกผู้หนึ่งเมียสองนะครับ นี่เรารองวัสดุรองพื้นก็คือฟางนะครับ เพราะว่าน้องไก่จะได้เดินทาง นอนได้สบายนะครับ แล้วก็เราใส่แตงกวานะครับ หั่นเข้าไปข้างในนะครับ น้องไก่ก็จิกกินแล้วก็ทดแทนอาหารแล้วก็น้ำ นี่ลดความเครียดด้วยนะครับ นี่คือลักษณะของตัวผู้นะครับ หงอนสีแดงนะครับ ตัวผู้จะโทนสว่าง ตัวเมียจะโทนทึบนิดนึงครับ แต่มีลักษณะขนลายขาวดำเช่นเดียวกันนะครับ นี่นี่ฮะ สวยไหมครับ น่าเลี้ยงทุกสายพันธุ์นะครับ หากใครสนใจสามารถสอบถามได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปต่อไปนะครับ